อ่าสวัสดีครับ ผมโอโตด้านะครับ วันนี้โตด้า Inventor มากันที่อยุธยานะครับอำเภอเสนา อันนี้บรรยากาศอย่างนี้ครับ สวน นาข้าว เรามา ให้ทำอะไรดูอะไรกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเครื่องการเกษตร เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าเป็นเครื่องอะไรทำการเกษตรเกี่ยวกับด้านไหน เจ๋งขนาดไหนเราไปดูกัน อ่าสวัสดีครับช่างปาน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ผมช่าง
กำลังตรวจเช็คชิ้นงานอยู่ครับผม
ชิ้นงานอะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นสกีหางลากตัดหญ้าครับ
อ่าที่ผมบอกคือเครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องทุ่นแรง เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ว่าทำกันได้ยังไง สวัสดีครับพี่ปานครับ
สวัสดีครับ ก็ชื่อปานเทพมีลือนามนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าปานนะครับ ครับผมก็ทำเกี่ยวกับพวกงานสร้างงานประดิษฐ์อะไรกับนวัตกรรม หรือว่าพวกเครื่องทุ่นแรงของการเกษตรนะครับ ก็เป็นเพจ
อืม
ดี ไอ วาย อะไหล่นักสร้างครับ
ก่อนที่จะมาถึงจุดเนี้ยทำอะไรมาก่อน
ครับ ครับผมก็คือเริ่มแรกเนี่ยเราทำงานบริษัทผลิตรถยนต์นะครับ แล้วทีนี้เราอยู่ฝ่ายผลิตด้วยด้วยค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้น
อืม
แล้วก็เราไม่พอใช้นะครับ เราก็อยากหารายได้เสริม เราก็ไปค้าขายเนี่ยหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นโดนัทปลาหมึก หรือว่าจะเป็นขายของอะไรทั่วไปอย่างเงี้ยครับ ปรากฏว่าเราก็เจ๊งทุกรายการนะครับ เนื่องจากเราไม่มีความรู้เรื่องของการบริหารต้นทุน ซื้อมาขายไปอะไรยังไงเก็บเงินไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็เห็นว่าลูกคนโตเนี่ยกำลังจะเกิด เราเราอยากมีของขวัญให้กับลูกนะครับ ก่อนที่ก่อนที่ลูกจะเกิด ก็เป็นซื้ออะไรมานะครับ พวกเศษเหล็กเนี่ยมาทำเป็นรถยนต์ครับ
อืม
เอามาเป็นทำรถเล็กๆนะครับ
อ๋อถือนั่นคือจุดเริ่มต้นเลยถือว่านี่นะครับเป็นประสบการณ์นะครับที่
ใช่ใช่ครับ
ที่อย่างที่บอกครับหลายๆคนคือทำอย่างเดียวคือคงไม่ไม่ประสบความสำเร็จ หรือ ทำสิบอย่างไม่ประสบ คือมันมันต้องมีวันหนึ่งใช่ไหมครับที่อะไรต้องมีจุดหนึ่งนะครับ
ครับผมใช่ครับ
คือมันบางครั้งจังหวะโอกาส หรืออะไรจังหวะชีวิตอะไรหลายๆอย่างนะครับ อย่างที่บอกมันมันจะมาเองนี่นี่นี่แหละครับ โอเค แล้วก็หันมาจุดเริ่มต้นก็คือ มามาสร้างรถอะไรนะรถให้ลูกจะเล่นกับลูก
รถเป็นมินิ buggy ครับ
เราเริ่มต้นนั้นคือทำอะไรมาทำ
ทำเป็น mini buggy เอาเศษเหล็กมาทำเป็นเป็นปีกนกมาเป็นที่นั่งครับ ผ่านไปประมาณหนึ่งปีนะครับ
ครับ
ก็ไม่สำเร็จครับ เพราะว่าเราเลิกงานมาเลิกงานมาเนี่ยหกโมงเย็นแล้ว
อ่า
แล้วกว่าจะเราจะเริ่มทำเนี่ยก็คือทุ่มหนึ่งไปจนถึงห้าทุ่มของทุกวันครับแล้วเราก็เข้านอนด้วยภาวะเศรษฐกิจไม่ดี
อืม
แล้วก็ตัวเราเนี่ยไม่มีรายรับนอกจากงานประจำนะครับ เราก็คือเอาอุปกรณ์เนี่ยมาขายทิ้งเลย
ครับ
ปรากฏว่ามีคนที่หนึ่งถามหา คนที่สองถาม คนที่สามถาม จนหลายสิบคนเนี่ย แต่ว่าเราไม่มีของ ทีนี้เราก็เลยเริ่มหาของเนี่ยมาขายครับ
อืม
พอเวลาเราเริ่มขายอะไหล่ลูกค้าก็จะถามว่ามีไอ้นั่นเพิ่มไหมมีไอ้นี่เพิ่มไหมสุดท้ายนะครับก็คือทำเป็นพวกโครงรถครับพอทำเป็นโครงรถลูกค้าก็อยากได้หนึ่งที่นั่งสองที่นั่งเราก็ทำมาเรื่อยๆครับก็คือหลักๆแล้ว
อืม อืม
เราก็ทำวิธีการทำวิธีการติดตั้งอะไรต่างๆเนี่ยไว้ใน YouTube พอลูกค้ามาดูใน YouTube นะครับก็ติดต่อเข้ามาเรื่อยๆครับแล้วก็เอาปัญหามาให้เราแก้เราก็เลยมีหลากหลายผลิตภัณฑ์ครับ
อยู่ๆแล้วมาเป็นไอ้ตัวเกษตรกรเครื่องตัดหญ้าได้ยังไง
ก็คือเริ่มต้นเนี่ยพอหลังจากเป็นรถเด็กเล่นแล้วนะครับก็คือลูกค้าเนี่ยขี่มอไซค์เข้าไปในสวนครับสองล้อแล้วล้มเขาก็ให้ให้
ครับ
ปัญหามาว่าทำยังไงก็ได้ให้ขี่มอไซค์เข้าสวนเนี่ยไม่ล้มครับ
อืม
เราก็เลยเพิ่มล้อเข้าไปครับ เมื่อทำเป็นรถสามล้อแล้วนะครับก็คือเป็นจุดเริ่มต้นหลากหลายเลยนะครับลูกค้าเนี่ยถาโถมเข้ามาแล้วก็บอกว่าอยากได้เป็นเทรลเลอร์ต่อด้านหลังรวมจนมาถึงที่ตัดหญ้าเนี่ยคือลูกค้าเนี่ยสะพายตัดเหนื่อยครับแล้วทีนี้เข็นตัดก็เหนื่อยครับเพราะว่ามันใช้แรงงานคนก็เลยปรับเปลี่ยนมาว่าทำยังไงก็ได้ให้ทำงานให้ง่ายแล้วก็ไม่เหนื่อยแต่ได้ผลลัพธ์ที่เท่ากันหรือดีกว่าในในตลาดที่มีอยู่ครับ
อืม ใช่ใช่
คือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนนะครับผมผมผลิตอะไรมาเนี่ยมันจะมันจะขายยากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าว่าเราจะไปขายใครเราผลิตตามใจเราแต่ณปัจจุบันนะครับลูกค้าเนี่ย
อืม อืม อ่า
feedback มาวันในเฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยผมจะต้องรับลูกค้ารับโทรศัพท์นะครับประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ คนทีนี้เราจะรู้แล้วว่าปัญหาแต่ละคนเนี่ย เหมือนกัน
อ
ทีนี้เราก็จะต้องมานั่งไล่เลยว่าในแต่ละเดือนในแต่ละปีเนี่ยปัญหาอะไรเนี่ยเยอะมากที่สุด
ื ม อ่า
เราเนี่ยไปสามารถแก้ปัญหาในจุดนั้น
ไอตัวตัดหญ้าเนี้ยเดี๋ยวเราจะพากันไป test นะครับเดี๋ยวผมให้ฝากข้อคิดสำหรับ ช่าง ที่เขาอ่ะอาจจะตกงานคือให้กำลังใจแล้วก็
ครับ
คือให้เขาสู้ยังไง
การจะทำอะไรให้ได้สักอย่างหนึ่งนะครับถึงแม้มันจะทำไปแล้วแล้วมันล้มเหลวเนี่ยก็คือของบางอย่างนะครับก็คือทำอะไรมาก่อนสักอย่างหนึ่งเสร็จแล้วมันจะเชื่อมโยงไปอีกจุดหนึ่งไปไปอีกจุดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราทำแล้วถ้ามันดีจริงนะครับหรือว่าทำแล้วเนี่ยมันช่วยเหลือคนอื่นได้จริงๆนะครับ
อืม
คนที่เขามีปัญหานะครับก็เขาก็จะวิ่งมาหาเราให้เราช่วยแก้ไขปัญหาให้ทีนี้โอกาสนะครับมันก็จะเป็นของเราปัญหานะครับมันสามารถวิ่งเข้าหาเราเนี่ยได้ตลอดแต่เรานะครับต้องเดินไปหาโอกาสครับ
อืม อื
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้พี่ๆช่างทุกท่านนะครับ
ม เราก็คุยกันมาหลายเรื่องแล้วทั้งประวัติวิธีการทำงานเดี๋ยวเราไป test กันดีกว่า
ครับผม
ว่ามันตัดจริงหรือดีไม่ดียังไงเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า
ครับ
ไป
Feel it rushing in. This anxiety's growing. Every time I dive in.
ครับอ่าเราก็มาถึงสถานที่ทดสอบกันแล้วเดี๋ยวเรามาชมเครื่องตัดหญ้าถือว่าเป็นเวอร์ชั่นแรกของช่างเลยเนาะ
ครับผม
อ่าเป็นเวอร์ชันแรกของช่างปานเลยดีกว่าครับช่างปานลองอธิบายหน่อยครับว่าหลักการใช้งานง่ายๆก่อนเบื้องต้นก่อนเนี่ยเนี่ยมันมีมันมันมีอะไรบ้างสามอย่างเนี่ยต้องทำยังไง
ก็คือหลักๆนะครับเราต้องดูพื้นที่หญ้าก่อนนะครับว่าประเมินพื้นที่หญ้าว่ามันหญ้ามันจะสูงจะต่ำอ่ายังไงนะครับก็
ครับ อืม
แล้วในส่วนของตัวตัวรถนะครับหลังจากที่สตาร์ทเครื่องแล้วเนี่ยเราจะมีตัวกดสายพานนะครับอยู่ด้วยกันสองส่วนส่วนแรกก็คือจะเป็นกดสายพานด้านบนนะครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ยมีการวิ่งมันอาจจะทำให้กระโดดได้ทำให้สายพานเนี่ยเต้นหรือว่าสั่นเราก็จะกดตัวนี้ครับทำให้มันสามารถกดสายพานได้นิ่งขึ้นนะครับแล้วส่วนตัวหลังนะครับถ้าสายพานหย่อนแล้วก็ขึ้นสายพานนะครับมีอยู่ด้วยกันสามระดับนะครับ
อืม
มันจะทำให้การใช้งานเนี่ยได้เต็มเต็มประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้งานเนี่ยก็คือเราสตาร์ทก่อนครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เสียบเดือยเข้าไปนะครับ
อืม ครับ อ๋อใบพัดนี่คือตรงนี้มันเป็นตัวใบพัดนี่คือสองสองใบพัด
สองใบตัดครับ
อ๋อจะเป็นสองใบตัดคือใบตัดตรงเวิร์กนี้เวิร์กนี้
ครับ
ก็คือหน้ากว้างอ่าแล้วตัวนี้คืออะไรช่างปาน
ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราปรับระดับความสูงของตัวหญ้านะครับถ้าหญ้าสูงมากๆเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องปรับให้สูงก่อนเพื่อที่ว่าถ้าสูงเวลาหญ้าที่มันตัดเนี่ยหญ้ามันจะยาวมันจะคลายเศษออกมาด้านหลังได้ทันครับแต่ถ้าเกิดว่าหญ้าพื้นที่ไหนเนี่ยที่มันเตี้ยเราสามารถปรับให้ต่ำลงนะครับแล้วก็มันจะตัดติดดินได้ครับก็คือเราปรับลงมาเนี่ยเราสามารถปรับได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเราไม่รู้ว่ารถที่จะเอาไปใช้ลากครับเป็นรถประเภทไหน
อืม มา มัน อันนี้เครื่องกี่แรงครับช่าง
อันนี้ หกจุดห้า ครับ
หกจุดห้า แรงนะครับ อ๋อใบพัดทำงานแล้วอันนี้คือ โอเค
Feel it rushing in. This anxiety's growing. Every time I dive in, you remind me how you know it. I try to find a way out. Back and forth like a wrecking ball. When I finally get
ครับผมก็หลังจากที่ตัดไปแล้วเป็นไงบ้างครับพี่
มันชิลอะครับเหมือนเหมือนเราขับ เอ ที วี เล่นนะครับเมื่อกี้นี่คือยังไม่อยากไม่อยากหยุดเลยนะครับคืออยากอยากจะตัดไอ้ที่ที่เราลองให้เสร็จเลยก็อย่างที่บอกครับมันมันสนุกคลายเครียดสำหรับคนชอบขับรถอย่างผมตอนนี้เราไปขอ
ครับผม
test กันอีกคันนึงคือโปรเจกต์ใหม่และเป็นโปรเจกต์ที่ผมสนใจเพราะผมกำลังจะทำฟาร์มควายอยู่โอเคช่างเราไป
ครับผม
ลองคันนู้นกันครับผม แทนนี่ครับ เวอร์ชั่นสองเวอร์ชั่นที่ดูดหญ้าเก็บในเทรลเลอร์เลยนะครับตัวนี้มันมีกลไกที่เบื้องต้นยังไงบ้าง
กลไกเบื้องต้นนะครับก็คือมันจะมีลักษณะการปรับเนี่ยเหมือนกันก็คือเราไม่รู้ว่ารถลากเนี่ยสูงต่ำขนาดเท่าไหร่นะครับเราสามารถปรับตัวนี้ครับสูงต่ำได้ส่วนต่อมาเนี่ยก็คือตัวนี้ครับเป็นการปรับแบบรวดเร็วก็คือเวลาที่ปรับแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีความสูงต่ำเนี่ยประมาณราวๆเกือบสิบเซนเวลาที่เราตัดเสร็จนะครับเราต้องการที่จะยกไปยกด้านหน้าเนี่ยไม่ให้โดนถนนเราก็ปรับตัวนี้ครับสูงต่ำได้แต่ถ้าเกิดว่าเวลาเราจะมาปรับกับหญ้าด้านล่างเราก็ปรับตัวนี้
ครับ โอ้ย
ง่ายๆครับ
อ๋อโอเคเราลองชมกันเลยดีกว่าเรามาชมกัน
Like an empty bottle, taking steps, but they're only going backwards. Always thought it'd be forever. Looks like there's nothing left.
อ่าเป็นยังไงบ้างครับเราก็มา test ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วครับว่าผลงานเป็นยังไงง่ายสะดวกไวครับใครสนใจยังไงก็เดี๋ยวให้ติดต่อกับช่างปานนะครับ
สามารถติดต่อได้หลายช่องทางนะครับก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สามนะครับศูนย์ หก สอง หก สี่ สี่ แปดนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเป็น Facebook นะครับ Facebook ส่วนตัวจะเป็น P A N M E E นะครับ แล้วก็เป็น YouTube นะครับ YouTube จะเป็นช่อง P A N M E E ถ้าเป็นแฟนเพจนะครับก็เป็นเพจ Facebook ดี ไอ วาย อะไหล่นักสร้างครับผม
ฝากผลงานช่างปานด้วยนะครับก็ยังไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเพจ TODAInventor ก็ขอฝากไว้ที่นี้ด้วยนะครับมีนักสร้าง shop ไหนกลุ่มไหนที่อยากให้เราไปถ่ายทำติดต่อเข้ามาได้นะครับทางเพจนี้ inbox เข้ามาได้นะครับก็ขอฝากตรงนี้ด้วยนะครับผมกับช่างปานขอลากันเพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ